สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับไลน์เกมเศรษฐีในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟไต้หวันนะครับมีอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานอังคารแล้วนะครับ คือเมื่อวานนะครับ ก็คือเป็นอีเวนต์ Jackpot Festival นะครับ ถือว่าอีเวนต์เนี้ยถือว่าได้ข่าวมานะว่าเซิร์ฟไต้หวันนี่เป็นเซิร์ฟที่ แจกของเยอะนะครับ ไม่เหมือนเซิร์ฟไทยอะเซิร์ฟไทยที่แบบขี้งกมากอะจริงนะครับ GM ไทยนี่ถือว่าแบบขี้งกมากอะ ขนาดเพื่อนๆดูอย่างเซิร์ฟไต้หวันดิ ผมได้ข่าวมานะครับว่า GM ไต้หวันเนี่ยเขาบอกว่าแจกของเยอะมากอะนะครับ เนี่ยแหละครับ คนถึงชื่นชอบเซิร์ฟไต้หวันกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มให้เพชรหมดไปเลย ตอนนี้ผมมีอยู่ 208 เพชรนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันสิครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดกุญแจก่อนนะครับ <coughs> เนี่ยครับก็ คือมันจะรับประกันรู้สึกมันจะรับประกัน 10,000 ทองนะครับ เพราะว่าผมเคยเปิดได้10,000 ทองรัวๆเลยนะครับ รู้สึกว่ามันแจกทองสูงสุด 3 ล้านนะครับ แล้วก็เพชรนี่สูงสุด 3,000 นะครับเดี๋ยวเราเปิด ตามทฤษฎีเขาบอกว่าการที่จะเปิดได้ของดีๆเขาบอกว่ามันต้องแกล้งทำเป็นไก่ครับ ไม่รู้ว่า แกล้งทำเป็นไก่นี่ใช้ผลกับเซิร์ฟไต้หวันหรือเปล่าอันนี้ต้องลองดูแล้วกันเนาะ <coughs> ถอดจีหมดครับ ตามทฤษฎีนะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ผลกับเซิร์ฟไต้หวันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะได้ตั๋วเพชรไหม โอ้ เดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้แป๊บนึงครับ <coughs> ผมงงคืออะไร เสียงแหบนิดนึงนะเสลด <coughs> เข้าคอ โอ้ได้กล่องสมบัติสีม่วงนี่เองอ๋อเราสามารถไปแลกได้ครับ นี่ครับเราสามารถมาแลกตรงนี้ได้ครับเป็นอีเวนต์ตรงนี้นะครับแล้วกดแลก นี่กดแลกถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆได้ ตั๋วเพชรเนี่ยก็เอามาแลกในนี้ได้นะสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟไต้หวันนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดนะครับว่าเราได้อัญมณีอะไร นี่อันนี้ครับ โอ้ได้เพิ่มโบนัส RP ด้วยเนาะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเปิดกันต่อเลย เนี่ยเห็นไหมครับมันจะรับประกัน 10,000 ทองนะครับ การ์ด A บวกอะไรครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ อ๋อเป็นรูเล็ตครับ นี่ครับมาแลกตรงนี้ได้อ๋อมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ แลกมาเลย เดี๋ยวลองหมุนดูสิครับว่าเราจะได้อะไรหมุนรูเล็ตเนี่ย อยู่ไงเนี่ยอยู่นี่ครับ
Roulette of Destiny.
อ๋อมันจะแรนดอมสุ่มนะครับ รางวัลใหญ่นี่คือเป็นสุ่ม GS บวกนะครับ อ๋อหมุนเลยครับจะได้อะไร เกือบได้ที่หนึ่ง ได้น่าจะเป็น นั่นเนาะวัตถุแห่งแสงสว่างนะครับอ่ะไว้เปิดที่หลังแล้วกัน อ่ะเรามาเปิดกันต่อเลยครับ โอ้ได้เพชรครั้งแรก โอ้สุ่ม G S A A ถึง S นะครับ เปิดไปเรื่อยๆครับ โอ้ ได้ตั๋วทองครั้งแรกครับผมอยากได้ตั๋วเพชรอ่ะ นี่ครับ100,000ทอง อ่ะเดี๋ยวค่อยไปแลกทีหลังแล้วกันเปิดให้เพชรหมดไปเลย10เพชรครับ โอ้แสนทองแล้วครับ ดีมากครับแสนทองก็ยังดี ตอนนี้เหลือ48เพชรนะครับสุ่มได้อีก4ทีนะครับ โอ้แสนทองครับ เพชรหมดแหละ เดี๋ยวเห็นมันมีอีก10เพชร อ่ะ อีกสักทีครับ โอ้10เพชรแยะผมจะเปิดให้เพชรหมดไปเลยไง หมดแล้วครับ มาเดี๋ยวมาดู ก็ถือว่า GM นี่แจกเยอะอยู่นะโดยเฉพาะส่วนใหญ่ GM จะชอบแจกทอง เพราะว่าผมยังไม่ได้ตั๋วเพชรเลย คือไม่เหมือน GM ไทยอ่ะ GM ไทยนี่แบบขี้งกอ่ะของก็ไม่ค่อยอยากจะแจก แล้วแถมอีเวนต์แต่ละอีเวนต์ของ GM ไทยนะ โคตรมหายากอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองนึกดูสินะครับ ขณะบางคนน่ะถึงกับไประบายอารมณ์ในเพจไลน์เกมเศรษฐี Official อ่ะ คือเป็นเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของไลน์เกมเศรษฐีประเทศไทยไงนะครับ คือบางทีอีเวนต์แต่ละอีเวนต์ของ GM ไทยคือแบบมันยากเกินอะอย่างอีเวนต์ล่าสุดตอนนี้คือเป็นจี้ใหม่อะอุปกรณ์เขียนแบบปลอมอะ โอ้โหสุ่ม1ใน11อะแล้วผมเปิดกล่องอะ ผมเปิดกล่อง S บวกอะรับประกัน S บวกอะสุ่มจี้สุดฮิตอะ เปิดไปเกือบ10กล่องไม่ได้สักอันเลยครับ โอ้โหแบบอีเวนต์มันยากเกินอ่ะจริง อ่ะก็ เดี๋ยวลองเปิดสักกล่องนะครับ โอ้ได้ G แปน เดี๋ยวเหมือนผมมีแล้วนะ อ๋อนี่ครับผมมีแล้วเป็นแปนคริสตัลนะครับ ผมมีอยู่แล้ว อ่ะก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับไลน์เกมเศรษฐีไต้หวันนะครับก็ใครที่เล่นเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเพื่อนๆสุ่มได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่างได้นะครับก็ <coughs> ยังไงก็ขอไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ